โอเคแล้วมาครับตอนท้องถิ่นขบวน42จากพิษณุโลกไปลพบุรีโอเคแล้วมาครับ ตอนนี้รถสัมพันธ์หิน21รถช้างนะครับออกจากหลังเมืองแล้ว389
อาทิตย์ยังตกนะที่นี่แม่งไม่ตก ไอ้ตรงนู้นแม่งตกเกือบทุกวัน
โชคดี
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
คืนนี้นอนบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
คืนวันนี้มานอนบ้างไหมเนี่ย เที่ยงคืนกว่ายังไม่ได้นอนเลยเรานอนขายช้อปปิ้ง
นอน
นอนบ้างสิ เดี๋ยวทั้งคืน รถ คืนวิ่งผ่านนะ
1235ครับคันดำ
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ท่านติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบลงชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่412รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี
สักแค่2 นาทีนะครับ ก็ออกมาละ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วังจากชุมแสง ของตำรวจท้องถิ่นเป็นสถานีต่อไป